สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับช่วงเวลาของรายการคลินิกไทยจีนเช่นเคยนะคะเราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะในช่วงเช้าเป็นรายการสดค่ะตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบนาฬิกาโดยประมาณส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่พลาดจากการรับชมรายการในช่วงเช้าก็ไม่ต้องเสียดายค่ะเพราะว่ารายการของเรานั้นก็จะมีเทปออกอากาศอีกครั้งหนึ่งในแต่ละวันนะคะในช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มจนถึง สามทุ่มโดยประมาณของทุกๆวันจันทร์และวันถึงวันศุกร์เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการของเราได้เมื่อติดตามรับชมรายการในช่วงไหนแล้วมีคำถามนะคะอยากจะขอคำแนะนำหรือขอคำปรึกษากับอาจารย์ก็สามารถที่จะโทรศัพท์มาฝากคำถามได้หลังไมค์นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม ส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกต้องบอกว่าต้องรีบแล้วนะคะทราบมาว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหหลังไมค์ของเราเกลียวกราวสมาชิกเยอะมากๆเลยนะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามรับชมรายการแล้วก็อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำกิจกรรมของรายการของเราใครที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกนะคะโทรศัพท์มาสมาชิกสมัครสมาชิกด่วนได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะก็รีบโทรศัพท์มาแจ้งชื่อของคุณนามสกุลของคุณอายุของคุณและก็ที่อยู่นะคะก็เราอยากจะทราบข้อมูลให้เยอะๆหน่อยเพราะว่าเวลาเราทำกิจกรรมอะไรเนี่ยเราจะได้ทราบว่ากลุ่มของเราเนี่ยนะคะเป็นวัยรุ่นนะถ้าเป็นวัยรุ่นเราก็จะได้จัดอบรมหลักสูตรวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุเยอะเราก็อาจจะจัดหลักสูตรในเรื่องของการนวดจะได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเรามากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นรีบโทรศัพท์มาสมัครเป็นสมาชิกนะคะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง ค่ะเอาละค่ะเห็นบรรยากาศแบบนี้แน่นอนหลายท่านบอกแหมชอบจังเลยเวลาออกไปข้างนอกเพราะบรรยากาศนี่มันดูสนุกสนุกดีนะคะวันนี้เราจะไปพูดคุยกับอาจารย์ปิงหรืออาจารย์ชลัดงามศรัทธาค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทุกท่านมักจะลุ้นอาจารย์คือนอกจากจะได้บรรยากาศในสตูแล้วเนี่ยก็จะได้บรรยากาศอย่างเงี้ย
ครับ
บรรยากาศในในร้านยาจีน
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าพอเข้ามาที่ร้านยาจีนปุ๊บจะเป็นประมาณนี้คือข้างหลังก็จะมีเก๊ะยาเยอะแยะไปหมดแล้วก็จะมียาเต็มไปหมดนี่คือบรรยากาศร้านยาจีน
ครับ ครับ
ดูไหมฮะอาจารย์นะคะ
ครับคือบรรยากาศร้านยาจีนของประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อ่า ต้องบอกว่าของประเทศไทยด้วยนะ
<laughs> ทำไมอาจารย์
ถ้าในประเทศไทยเนี่ย
อ่า
อารมณ์ของร้านยาจีนเนี่ย
อ่าฮะ
คือนอกจากแกะนะฮะ
อ่าฮะ
สิ่งหนึ่งที่หายไม่ได้ขาดไม่ได้ก็คือโต๊ะกลมตัวนี้
ทำไมอ่ะอาจารย์มันต้องโต๊ะกลมด้วยไหม
โต๊ะกลม โต๊ะโต๊ะตัวเนี้ย
ทำไมฮะ
โต๊ะกลมที่เป็นเป็นหินขัด
อ้าวเหรอเพราะอะไรฮะ
ครับ เอ่อไม่ทราบเหมือนกัน ทุกโต๊ะทุกทุกร้านมีหมด
ทุกอ๋อเท่าเท่าที่อาจารย์ไปไปไปดูจากร้านเพื่อนๆหรืออาจารย์แต่ละท่านที่ไปเปิดคลินิก
ครับ ครับ
แน่ๆเก๊ะเก๊ะยาดิมีแน่ๆแล้วก็หูอ้อยเห็นนะ
ครับ ครับ
มีเป็นร้อยๆเก๊ะอาจารย์
ครับ
นะคะซึ่งบางครั้งก็แปลกใจ
ร้อยแปดเก๊ะ หนึ่งศูนย์แปดปกติแล้วครับ
จริงป่ะอาจารย์ อ้าวเหรอคะอ้อยนึกว่ามีกี่เก๊ะก็ได้ตามพื้นที่ไม่ใช่
ครับ เอ่อคือปกตินี่มีครับคือแบบตามพื้นที่ก็มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะปกติแต่ว่าส่วนมากเราจะมีประมาณหนึ่งศูนย์แปด
อ
นะครับหนึ่งศูนย์แปดนะ
ืมค่ะแล้วก็จะมียาเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ ครับโต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่เอ่อให้คนไข้นั่งพักผ่อนหรือว่าเอ่อ
นะคะ ค่ะ
ช่วงที่นั่งพักผ่อนนะฮะกินชา
ค่ะ อ่าฮะอ่า
นะฮะ คือคนจีนชอบกินชานะฮะอย่างที่บอกตอนที่ผ่านๆมาเราพูดถึงเรื่องชา
ใช่ใช่ ใช่
นะคนจีนเนี่ย เขาชอบกินชาเพราะฉะนั้นโต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะโต๊ะชาเราเรียกว่าโต๊ะชา
ค่ะ เหมือนกับว่านั่งพักผ่อนในช่วงที่คุณหมอทำการรักษาท่านอื่น
ใช่หรือว่ากำลัง
อาจารย์พูดถึงค่ะอาจารย์
จัดยารอจัดยาอยู่
อืมอ่าใช่ใช่นะจะมาให้คนไข้ยืนก็กระไรอยู่อ่านั่งเก้าอี้นั่งโต๊ะรอซะหน่อยนึงอะไรประมาณนั้นอาจารย์พูดถึงชาเนี่ยอ้อยขอถามเพิ่มเติมนิดนึงเผื่อบางท่านอาจจะรับชมรายการในช่วงเบรกชาไปแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์หลายคนอาจจะเกิดคำถามว่าเอ๊ะตั้งแต่เกิดมาจำความได้ไม่เคยจิบชาเลยจำเป็นต้องจิบชาไหมอาจารย์หรือน้ำเย็นก็ได้หรือหรือยังไงดี
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องชา
คือจริงๆแล้วจริงๆแล้ว
ค่ะ
พูดถึงพวกเครื่องดื่ม
ค่ะ
นะครับเราพูดถึงเครื่องดื่มนะ
ค่ะ
เราจะกินน้ำก็ได้
อ่าฮะ
นะไม่จำเป็นต้องไปกินชา
ค่ะ
นะฮะเราไม่จำเป็นต้องกินชาเรากินน้ำก็ได้นะครับทีนี้แต่ทีนี้ต้องต้องเข้าใจตรงนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
การกินน้ำนี่ควรจะกินน้ำที่อุณหภูมิปกติ
ไม่ใช่น้ำแช่เย็นไม่ใช่น้ำแข็งอืม
ใช่ ใช่นะฮะ
ค่ะ
อุณหภูมิปกติหรือว่าจะเย็นสักหน่อยหนึ่งก็ไม่ว่ากันแต่ว่าน้ำแข็งนี่ไม่ไม่ควร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าหากว่าเราจะกินเครื่องดื่ม
ค่ะ
ที่มีส่วนผสมอื่นแทนที่ว่าจะเป็นพวกน้ำตาลพวกสีอะไรต่างๆนะฮะผมคิดว่าชาน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าคนหนึ่ง
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ น่าจะดีที่สุดเพราะผลกระทบแทบจะไม่มีเลย
ใช่ ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าการดื่มชาก็ต้องชงให้เป็นด้วย
ใช่นะฮะทีนี้ยังคุยกันตรงนี้อีกนิดหนึ่ง
อ่าต้องต้องต้องดื่มให้ถูก ค่ะ
นะฮะ หลายคนเข้าใจว่ากินชา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะการกินชา
ค่ะ
แล้วมันจะลดคอเลสเตอรอล มันจะลดไขมัน
อืม จะลดความอ้วนโอ้แห่ไปซื้อชามากันใหญ่เลย
มันจะลดความอ้วน <laughs> ครับนะฮะมันผมว่ามัน
อ่า
มันยังไม่พอ
ยังไม่พอ
ถามว่ามีฤทธิ์ตรงนั้นไหมมีครับ
ค่ะ
นะฮะอย่างที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ช่วยย่อยได้ดี
ค่ะ
แต่ช่วยย่อยแล้วมันหิวข้าวนะ
นั่นน่ะสิหิวไวด้วยอาจารย์เออใช่ใช่ค่ะ
<laughs> หิวไวด้วยเนาะ นะฮะ ให้ เอาเป็นว่าตัวผมเองนะ
ค่ะ
ผมเกือบจะไม่เคยกินน้ำเปล่า
จะใช้ชาตลอดอ๋อค่ะค่ะ
ยกเว้นในเวลาตอนเย็น กลางคืนนะฮะ
ค่ะ
ผมจะกินชาอยู่ตลอดทั้งวัน
ค่ะอาจารย์
นะฮะ ก็ไม่เห็นผอม
อืม <laughs> อ้อยกำลังจะถามอาจารย์อาจารย์ว่าจะลดความอ้วนเนี่ยอ้อยซื้อชามาดื่มทุกวันเลยไหม
ครับ
อาจารย์พูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็เลยบอกให้รู้ว่าคือชาเนี่ยมีฤทธิ์ในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลไหมมี
ครับ
แต่มันต้องมีวิธีอื่นควบคู่ด้วยการออกกำลังกาย
ใช่ ครับ
การเลือกการบริโภคอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
ครับ
อ่านะคะ
ครับคือ
ค่ะอาจารย์
บางทีเนี่ยแรงโฆษณา
ค่ะ
นะการโฆษณาเนี่ย
ค่ะ
คือเขามักจะจับจุดใดจุดหนึ่ง
ค่ะ
เล็กๆแล้วก็ขยายให้มันกว้างขึ้นขยายผลมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคนจะเป็นการโฆษณาก็ดี
ค่ะ
ทางการทำงานก็ดีทุกอย่างก็คือจะไปตรงนี้เพราะฉะนั้น
อือฮึ
<coughs> ผมคิดว่าการดื่มชานะฮะอันดับแรกก็คืออร่อย
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่
นะอร่อยนะฮะดีกว่า
ค่ะ
น้ำดื่มทั่วๆไป
ค่ะ
นะแต่อย่าไปหวังผลถึง
ค่ะ <laughs> เห็นลดความอ้วนนะ
ใช่นะฮะเยอะจนเกินไป
เออมันก็ อ่าใช่ใช่นะคะเพราะว่า
นะครับ นะแค่นี้ก็พอ
ถ้าคุณดื่มชาสมมุติวันหนึ่งไม่รู้กี่แก้วเนี่ยแต่ว่าคุณยังข้าวขาหมูเงี้ยนะขาหมูเยอรมันอะไรเงี้ยนะโอ้ยมันชาก็คงไม่ไหว
ครับ ทำไม่ไหวนะข้าว
<laughs> มันต้องวิธีอื่นด้วยแต่จริงๆแล้วอาจารย์ค่ะแต่จริงๆแล้วแพทย์จีนเท่าที่อ้อยทราบเนี่ยแพทย์จีนนอกจากจะมีการใช้ศาสตร์การแพทย์แผนจีนไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาก็ดีฝังเข็มก็ดีเนี่ยในการบำบัดรักษาต่างๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการไปแก้อาไขหรือว่าไปช่วยความสวยความงามเนี่ยแพทย์จีนก็มีศาสตร์ในลักษณะนี้เหมือนกัน
นะฮะข้าวตัวหนึ่ง เยอะครับ
เอาไว้เดี๋ยวโอกาสต่อๆไปนะจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าความอ้วนกับแพทย์จีนเนี่ยอาจารย์โอ้โหน่าคุย <laughs> น่าคุยนะคะน่าคุยแล้วต้องบอกว่าเป็นเทปตอนยาวๆที่เราจะคุยกันได้แบบมันมากเลยเอาไว้เดี๋ยวโอกาสหน้ากันแล้วกันเราจะมาหาเวลามาคุยกันโดยเฉพาะเลยนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
วันนี้อยากจะคุยกับอาจารย์เพราะว่าจริงๆแล้วอาจารย์บอกว่า โดยส่วนตัวของอาจารย์ปิงเนี่ยอาจารย์มองว่าการรักษาเนี่ยมันก็เป็นกระบวนการอย่างหนึ่งคือป่วยแล้วรักษาแน่ๆอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แต่ความเห็นส่วนตัวอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเราเราน่าจะมามองถึงวิธีการในการที่จะป้องกันตัวเองมันน่าจะดีกว่า อาจารย์มองยังไงในประเด็นนี้ฮะ
ครับ
ค่ะ
คือแพทย์จีนมันอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะแพทย์จีนเนี่ย การการแพทย์แผนจีนการแพทย์แผนโบราณนะฮะมันจะเน้นในการ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลสุขภาพมากกว่า
อือฮึอือฮึ
มากกว่าที่จะไป
รักษา
รักษานะ
ค่ะ
แพทย์จีนเราจึงจึงแบ่งออกมาเป็นสามระดับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะฮะ ระดับสูงสุด
ค่ะ
นะสูงสุดเขาบอกว่า รักษา
ค่ะ
นะตั้งแต่ยังไม่เป็นโรค
รักษาตั้งแต่ยังไม่เป็น
ครับ
อ่ะฮะ
ก็คือป้องกันถูกไหม
ป้องกันโอเคค่ะ
อ่าอันนั้นคือ หมอที่เก่งที่สุด
อ่ะฮะ
นะ
ค่ะ
หมอที่ชั้นกลางคือรักษาคน
อันนี้รักษาละ
รักษาคนนะฮะคือตัวร่างกายเรา
อืม ค่ะ
นะ หมอชั้นต่ำที่สุดคือรักษาโรค
ฮะ มันไม่เหมือนกันเหรออาจารย์รักษาคนกับรักษาโรค
รักษาโรคไม่เหมือนกัน <coughs> รักษาโรคก็คือว่ารักษาตามอาการ
อ๋อ
คนมีโรคอะไรนะฮะคนโรคอะไรขึ้นมาเราก็รักษาตรงนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่าอ่า
ถูกไหมฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ารักษาคนก็คือรักษาทั่วร่างกายทั่วๆไป
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้คือเขาแบ่งชั้นอย่างนี้
ค่ะ
พอมาถึง เอ่อเขาสร้างทฤษฎีเมื่อ สองสามพันปีที่แล้ว
ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวนี้ป้องกัน ป้องกันไม่เป็นแล้ว
มันกลายเป็น รักษาโรคไปละ
เดี๋ยวนี้หมอรักษาโรคเป็นก็ถือว่าเก่งแล้ว
ทำไมอ่ะอาจารย์
ไม่ใช่ว่าทุกคนก็รักษาได้
เหรอฮะ
ครับ
อุ้ยอาจารย์พูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยหลายคนที่ไปหาหมอนี่เขาจะกังวลนะว่าเอ๊ะแล้วที่เกิดว่าลุงป้าไปหาหมอนี่แล้วไม่รักษาโรคแล้ว
อ่ะก็ก็ก็ถูกไหมฮะอย่างทุกวันนี้เนี่ยเพราะว่ารักษาโรคโรคหัวเออโรคหัวใจคนรักษาได้ไหม
ท่านดูแลอะไรยังไง ค่ะ
โรคมะเร็งคนรักษาได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
โรคเบาหวานคนรักษาได้ไหม
ไม่ได้มันต้องไปปรับ
ถูกไหม
ใช่
อ่าเพราะไม่ใช่ว่าทุกอย่างเรารักษาได้
คำว่ารักษาคือในความหมายอาจารย์คือว่าถ้ารู้ว่าเป็นมะเร็งรักษาคือมันต้องตัดหายจากมะเร็งแต่มันไม่ใช่อ่ะ
หาย ใช่อันนี้เรียกว่าหาเรียกว่าเรียกว่ารักษาหายขาด
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องค่ะใช่ใช่
ถูกไหมฮะ คือว่าถ้าจะหายคือหมายว่าหายยังไง
ค่ะ
หายจาก
หายจากโรคนั้นเลย
ร่างโรคนั้นเลยเรียกว่าหาย
อ่า ตรวจเป็นมะเร็งมาหาหมอปุ๊บหมอให้ยาไปแล้วมะเร็งหายเลย
ครับ
หรือไปหาหมอหมอบอกเป็นเบาหวาน
อ่ากินยาปุ๊บ
มาหาหมอจีนกินยาชุดเดียวปุ๊บแล้วบอกหายจากเบาหวานเลย
เออ
มันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
อืมอ่าอ่าค่ะ
ถูกไหมฮะอันนี้คือคือคือ คือสภาพทุกวันนี้
ค่ะอาจารย์
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แพทย์แพทย์จีนจริงๆแล้วก็คืออย่างที่เราคุยกันอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
เราเน้นเรื่องป้องกันมากกว่าเน้นเรื่องการรักษา
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ของที่ในจีนที่เราพูดถึงตลอดเวลา
ค่ะ
นะของที่ในจีนเป็นตำราคัมภีร์อะไรเขาบอกของที่ในจีนนั้นเป็นคัมภีร์ของของคนรวย
อืม ค่ะ
นะเพราะว่าเขาเขาไม่ใช้ยา
ค่ะ ค่ะ
นะ
อ๋อเหรอฮะ
เออไม่ใช้ยาเขาสอนอะไรของที่ในจีนจริงๆแล้วไม่ได้สอนเรื่อง
อ๋อ ค่ะ
การ
ไม่ได้สอนเรื่องการแพทย์
การแพทย์เขาสอนเรื่องการดูแลตัวเอง
อ๋อเน้นการดูแลตัวเอง
เขาสอนเรื่องการดูแลตัวเอง เขาสอนเรื่องทำไมถึงเกิดโรค
อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า
เขาสอนเรื่องทำเวลาเกิดโรคแล้วคุณดูแลตัวเองยังไง
อืมอืมอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นของที่ในจีนนั้นน่าจะมีแค่มีโรคอยู่น้อยมากถ้าเพราะถ้าคุณทำตามเขาก็จะไม่เป็นโรค
ค่ะ มันก็เลยมีโรคอยู่น้อย
อ๋อ
เออใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องใช่ใช่
นะฮะ อันนั้นคือคือคือของที่ในจีน
ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะฮะที่เราพูดถึงว่า วันก่อนเราพูดถึงเรื่องสองเจ็ดสิบสี่เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้านะผู้หญิงเจ็ดเจ็ดสิบเก้าหมดประจำเดือนอันนี้มาจากของที่ในจีน
ค่ะ ใช่
นะ
อ๋ออ่า
ก่อนของที่ในจีนมีไหมมี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ยังมีคัมภีร์อีกกลุ่มหนึ่งเป็นคัมภีร์รักษาโรค
ค่ะ อ๋อ
นะฮะคัมภีร์รักษาโรคแต่คัมภีร์กลุ่มนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากจะหายไปเหลือกลับมาอีกเล่มเดียว นะฮะก็คือสาหารรุ่นที่ทุกวันนี้เราเรียนกันอยู่
อ๋อ ค่ะอาจารย์
นะฮะอันนี้คือรักษาโรคเลย
อ่าฮะ
อันนี้เพื่อให้มีคนเขาบอกว่าอันนี้แหละ เป็น คัมภีร์สำหรับคนจน
อืม
คือรักษาโรคเพราะฉะนั้นมันมันมีการแบ่งแบ่งเหมือนกันนะฮะจริงๆแล้วก็คือ
ค่ะ อ่าฮะค่ะ ค่ะ
จากคนรวยจากคนจนยังไงก็ต้องเรียนทั้งสองสองสองคัมภีร์แล้วแหละ
ใช่ อาจารย์แล้วจริงๆแล้วการการป้องกันตัวเนี่ยการป้องกันตัวเองก่อนที่เราจะเป็นโรคเนี่ย แพทย์จีนเนี่ยมีมีมีหลักในการ ใช้เยอะไหมคะ
คือแพทย์จีนการแพทย์แผนจีนมันอยู่ที่
ค่ะ
การดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น การถามว่าแล้วมันทำยังไง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
การดูแลสุขภาพนะฮะการดูแลสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อย่างมวยจีนหลายคนยังเข้าใจว่ามวยจีนมันออกกำลังกายนะมวยจีนเป็นการออกกำลังกายนะมันไม่ใช่เป็นการต่อสู้
อ๋อ ออกกำลังกาย อ่า ฮะ
นะฮะมวยจีนเป็นการออกกำลังกายเพราะคนที่สร้างมวยจีนนั่นคือแพทย์จีน
อ๋อ
นะฮะไม่ใช่ ตักม้ออย่างที่ใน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 
ในหนัง
ในหนังเขาคุยกันเส้าหลินนะไม่ใช่
เส้าหลิน
อ่าไม่ใช่แพทย์จีนเราเป็นคนสร้างเอง
อืม ค่ะ
นะเขาสร้างเพื่อให้คนรวยเขาทำ
ค่ะ อื
นะฮะสร้างเพื่อให้คนรวย
มค่ะ ค่ะ
นะเพราะสมัยเขาเขาเห็นว่ารวยมากไปไม่ทำมา
ค่ะ
ไม่ทำงาน
<laughs> ออกมาลำซะออกมาลำมวยจีนซะอ่า
ออกมา ใช่นะฮะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะอาหาร
มีการ
การกินอาหาร
มีการออกกำลังกายละมีการกินอาหาร
อ่าอาหารที่เป็นยา
อ่า อาหารที่เป็นยา
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อาหารเป็นยา
ค่ะ
ยาเป็นอาหาร
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่า มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ แพทย์จีนจะนำมาใช้เหมือนกันนะ
ค่ะ
ทั้งอาหารเป็นยายาเป็นอาหาร
อ่า
นะฮะถูกไหมฮะนั่นคือคนไทยเราเหมาทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ใช่
โภชนาบำบัด
ใช่ค่ะนะคะ
ถูกไหมฮะ
และก็วันนี้ค่ะเราจะมาจับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของอาหารที่เป็นยาหรือยาที่เป็นอาหารอาจารย์ปิงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาหารกับยาเนี่ยมันแยกกันแทบไม่ออกเลย
ครับ
นะคะจะบอกมันเป็นอาหารเอ๊ะมันก็เอามาเป็นยาได้หรือจะบอกมาเป็นยาเอ้ามันก็ปรุงมาเป็นอาหารได้เหมือนกันนะคะอาหารที่เป็นยาวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแน่นอนค่ะสิ่งที่อยู่บนโต๊ะที่คุณเห็นสวยๆ
ครับ
<laughs> วันนี้เราจะมาคุยกันไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
มีชื่อว่าสาลี่ถูกไหมคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสาลี่ใครไม่รู้จักสาลี่นี่แหม
สาลี่
ไม่รู้จะว่ายังไงเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะว่าสาลี่ ผลไม้แน่ๆค่ะมีสรรพคุณอย่างไรและเราจะเอาสาลี่มาใช้ในการป้องกันตัวเองอย่างไรพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ